เอ่อวันนี้ผมพาเพื่อนมาเล่นใหม่นะเป็นเขาชื่อนายนะผมแล้วก็ เป็นคนที่เพิ่งมาเล่น Roblox แบบว่า เออใช่แหละเขาเพิ่งมาเล่น Roblox จริงๆเขาเล่นนานแต่ว่าเขาไม่ได้กลับมาเล่นนานนะครับผมเดี๋ยวผมจะแกล้งมันให้เล่นแบบเพลงยากๆนะก็เดี๋ยววันนี้ไปรับชมความสนุกแบบเกรียนๆได้เลยนะผมไปดูกันเลยนะผมวันนี้เดี๋ยวกูพามึงมาเล่นเออเขาเรียกเป็นเพลงงั้นแบบมึงกด W S D น
W A D โอเค
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็รู้เองอ่ะไอเพลงเออไอเกมนี้มันแค่มึงแค่กด W S D ก็พอเว้ย
อ๋อ
ใช่ใช่เดี๋ยวกูเลือกเลือกเพลงง่ายๆให้มึงก่อนแล้วกันนะ
เออโอเค
เป็นเพลงไอ้เหี้ย hard เลยนี่หว่าไม่ได้หรอกเนาะมึงเก่งแล้วอะ W S D นะเอ่อ
ให้คุยเดียวกันดี
W ขึ้นเอ่อ S ล่างแล้วก็ A D เป็นซ้ายขวา
ลูกศรก็ได้ลูกศรก็ได้
โอเค
เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยมาจากไหนเนี่ยอันนี้เป็นเพลงของ Among Us นะเว้ย
กินไก่
อ๋อ
กินไก่บ้างเรากินไก่บ้าง
<laughs>
นายมึงกดดิ
จะไม่จะไม่
เย็ดเย็ดเย็ดเอาเรื่องอะ
เหี้ย
เย็ดเย็ดเย็ดนายเอาเรื่องว่ะ แบนอย่างเดียวเลย
เชื่อดีสัส
เย็ดนายเอาเรื่องว่ะนาย
เดี๋ยวมึงก็
ไอ้นายมึงกูดูกูดีดสติ๊กหมดเลยมึงเหี้ยเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ย สำหรับมือใหม่นะ เดี๋ยวกูเลือกให้
เดี๋ยวกูเลือกแบ็คทำให้มึงเพื่อน
เลือกให้ เลือกเลย
เชี่ย
มันสำหรับคนที่โปรขึ้นมุกมึงด้วยอย่างนี้
เอ้ยนายเอ่อสำหรับคนที่แบบว่าโหดๆเว้ยอย่างเช่นมึงเว้ยมึงมึงต้องเล่นแบบแบบ
มันไม่เคยเล่นนะ
bad bad time เว้ย กูบอกมึงนิ้วหักแน่นอนเว้ยเชื่อกูมึงนิ้วหักนะเว้ย
ตอนที่อะไร กู กูกูปวดแขน เป็นเหี้ยเลย
อะไรครับเนี่ย กูงงเลย
ตืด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 
เหี้ย แล้วกูสอนด้วยนะทำไมถึงหันสอนเดี๋ยว
นายนะถ้ามึงกดได้ stick งั้นแปลว่ามึงกดแบบไม่พลาดเลยเว้ย
ทำไม
ไอ้เหี้ยกูรำคาญเสียงมึงเลย
คิดว่าไงเชื่อว่า
มึงต้องใส่หูฟังไว้ถึงแต่เสียงมันสะท้อนให้ให้กูเว้ย
เอออะไรไป โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อืม เอ้ยตอนแรกกูเป็นเหมือนมึงเว้ย
กูยอมได้ไหมวะ
ไม่ได้ไม่ได้มึงห้ามยอมมึงคะแนนแค่หมื่นหกแต่กูหนึ่งแสนแล้วไอ้เหี้ย
โอ้
ถ้ามึงอยากยอมด้วยทำไงมึงกด reset ตัวเองนั่นแหละยอม
เอ้ยอย่าอย่านายนายนาย โอ้โหไอ้เหี้ยกูคะแนนหนึ่งแสนมึงคะแนนหมื่นหก สุดยอดเลยว่ะนายมึงเก่งมากเพื่อนตบมือ
คดีอ่ะเออ
เอาล่ะนายนี่เกมสองแล้วนายนะ
โอ้โห
เดี๋ยวกูเลือกเอ่อแมปง่ายๆให้ Easy นะนายนะ easy นะ
พี่
เออเมื่อกี้มึงเล่นแบบแบบแบบ hard ไงแบบยากไง เออฝั่งกูเริ่มกันแล้วมันจะกดมันลบนะ
เอาจริงเหรอ
เออมันลบ
หาอะไรเงี้ย
เป็นเหี้ยเนี่ยมึงมึงมึงเบาเสียงก่อนได้นะ เป็นเหี้ยเนี่ยไมโครโฟนแตกเหรอ
กูปรับเตรียมเรียนเดียววะเนี่ย
เออดีแล้วละ เอ้ยง่ายนะเว้ยนายมึงต้องเล่นได้เดี๋ยววะ
เชี่ยเดี๋ยวดิเชี่ยเชี่ยเชี่ย
มึงอย่ากดมั่ว นี่ต้องดูกูเว้ย stick อะ stick อะ เอ้ยอย่างน้อยมึงก็โอเคนะ อย่างนี้ นายไหวไหมเนี่ย เอ้ยนายเย็ดเย็ดเย็ด stick มาว่ะเอ้ย เออต้องงั้นดิวะเพื่อน
ไอ้เชี่ย
ต้องเอาเรื่องไว้ต้องเอาจริงๆเว้ยมึงต้องเอาจริงเว้ยจังหวะเนี้ย แม่งโคตรง่ายเลยว่ะนายมันง่ายมากเลยเว้ย เออเออเออเฮียแบดแล้วไหนมึงอย่ากดมั่ว เออ เย้ ไอ้นายเออเอา ถ้ามึงได้ stick แปลว่ามึงกดไม่พลาดเลยเว้ยแบบกดดีเลยเว้ย แต่ถ้ามึงได้ bad คือเฮียเว้ยเออ อืม ไอ้เฮียนะใครนะไอ้ตาฟิกนี่ว่ะ ไอ้ เย็ดนายมันก็พอใช้ได้นี่ว่ะสองหมื่นแล้วน่ะ แต่ห่างกูกับกูสองหมื่นนะเพื่อนอีกไกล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 
โอ้โห เออ
<laughs> เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวกูให้ normal มึงเว้ย เอาเป็น นี่แล้วกัน มา มึงอยากได้ด่านไหนอ่ะฮะ
เฮียกูไม่รู้อะ
เอาเป็นด่านซากุระมึงชอบโรงเรียนญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอวะ
โอ้ย
<laughs> ชอบสาวญี่ปุ่นนะมาเร็วมา
อ่า
เนี่ยโรงเรียนญี่ปุ่นมึงชอบเนี่ย เรียนญี่ปุ่น ทีตูวันก็ นี่หัวซาฟิกแม่งเร็วอ่ะ เฮ้ยแต่อันนี้มัน normal นะง่ายๆ
โคตร normal เลยเหี้ย
ไอ้นี่ normal จริงเว้ยกูอันอันอันนี้กูเรื่อง
โคตร normal เลย
normal จริงเว้ย
โคตร normal เลย
นี่คือ normal เว้ยนายมึงต้องเล่นให้ได้เว้ยนี่คือการฝึกของมึงเว้ย
โคตร normal เลยโคตร normal เลย โคตร normal เลย
เฮ้ยมึงต้อง stick เหมือนกูเว้ย ไม่เห็นเปล่ากู stick รัวๆเนี่ย เออกูก็พอได้อยู่สำหรับมึงกูพอได้นะ นี่ <laughs> คือเหี้ยกันเนี่ย เวลามึงมารัวๆมึงต้องรีบๆกดเว้ยต้องรัวเว้ยมึงต้องนัวนิ้วแบบเวลามึงทำอ่ะ เล่นเกมอ่ะนะเวลาเล่นเกม ได้ได้มึงเริ่มกดไม่ทันแล้วเพื่อน
เออใช่ไงบทไม่ทันแล้วเนี่ยอะไรกันเนี่ย
หนึ่งนาทีนายแข็งใจไว้นิ้วมึงยังไหวเว้ย
นี่
<laughs> นิ้วมึงยังไหวเว้ยนายเพื่อนโอ้ยสแปมมั่วแล้วเพื่อนมึงสแปมมั่วแล้วมึงกดมั่วแล้วเพื่อน
เสียไม่ไหวนี่ นี่มันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น ต้องอย่างนี้เว้ยต้องอย่างนี้แบบกูเว้ยต้องต้องแบบนี่เว้ย บางทีบางบางทีกูก็กดแบนเหมือนกันแหละไอ้เหี้ย เอากูดไว้ก่อนไว้นายนายมันมันอยู่ทางซ้ายขวาสัตว์มันอยู่ซ้ายล่างแล้วมึงไปกดบนน้ำเหี้ยแล้ว ไอสัตว์เอ้ยเดี๋ยวมึงไอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อกี้เผลอไปเก็บจาน เออได้อะ ตึ๊ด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 นี่คือการฝึกของมึงเว้ยนายมึงต้องฝึกให้ได้เว้ย มึงจะมีสมาธิเว้ยเกมนี้แม่งใช้สมาธิอย่างสูงอะ ถ้ามึงไปเล่นด่าน Bad Time มึงตายเว้ยเข้าใจปะ มึงตายเว้ยด่าน Bad Time มึงตายเว้ย ขนาดกูยังยังจะตายเลยเว้ย แต่มึงต้องสแปมรัวๆเว้ยด่าน Bad Time ไม่มึงไม่ต้องกดแบบ ไม่ต้องกดแบบมึงเห็นแล้วมึงห้ามกดเว้ยมึงต้องแบบกดมั่วไปเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่เอาแล้ว
เริ่มไม่ไหวแล้ว
กูไม่เอาเลยไอ้เหี้ย
นายนายสตาร์นะเพื่อนนะนายสตาร์นะ
อินเตอร์กูไม่เอาแล้ว
เออไอตานี่ตานี่เสร็จเดี๋ยวไปเล่นเกมผีเลย
ไอ้เพื่อน
เออเชื่อกูเว้ยเชื่อกูเว้ย เชื่อกูเว้ย
ไอ้เหี้ย
เชื่อกูเว้ยมึงมึงนะแน่นอนเว้ยตาเนี่ยนะแน่นอนเว้ย นี่แล้วก็ อันนี้ด่านง่ายสุดในเกมแล้วนะ
ไม่ง่ายสุดในเกม เหี้ย
เอ้ยอันนี้ง่ายสุดในเกมแล้วจริงๆอันนี้ง่ายสุดจริงๆแล้ว
เออ
เอออันนี้มึงเล่นได้แน่นอนไม่เชื่อกูเชื่อกูเฮ้ยอันนี้ด่านใหม่อันนี้ด่านง่ายสุดเลยเว้ย Starfing นี่นี่อันนี้ด่านง่ายสุดเลยเว้ย
ไม่มันมีง่ายกว่านั้นอยู่
มึงคอยดูเว้ยเดี๋ยวมึงคอยดูการการการเล่นของมันเว้ยไอ้นายมันต้องเล่นได้แน่นอนเว้ย แล้วมึงกดทำแม่
เออเฮียกูน่ามากมากมือลั่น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 
เออด่านโคตรง่าย
อุ้ยสับ คุณของมันเนี่ย
<laughs> ตามมึงรู้ไหมมันคือแบททาเว้ย
เฮียเดิน ไม่ไม่น่าได้เฮียโอ้โห
นายนายกด reset เลยนาย
อย่าอย่านาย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 นะมามามาวันนี้มึงต้องตายมึงวันนี้มึงต้องตายเว้ย เอ้ยนี่เห็นไหมมันเนี่ยมันง่ายเนี่ยสัตว์เอ้ยมันง่ายชิบหายเลยเนี่ยเร็วเร็วเร็ว
ระวังอ่ะนายหกนาทีอ่ะนาย
นายง่ายง่ายง่ายเอง
หกนาทีเลยอ่ะ
นายง่ายเว้ยนายเชื่อกูเว้ย นายนายเริ่มไม่ไหวแล้ว นาย
มึงยังอะไรกันไหนกูเล่นเนี่ย
นาย นายไหวไหมเพื่อนไหวนะกูรู้ว่ามึงไหวมึงเก่งเว้ยมึงเก่งเว้ย นายมึงไหวเว้ยมึงต้องไหวเว้ยเชื่อกูเว้ยนั่นแหละเวลามึงเห็นว่าเห็นเปล่าสวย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 นั่นน่ะสวยสวยมาก
โอ้แม่งขึ้นยาวๆรัวๆโอ้โห เชี่ยอะไรครับเนี่ยหาย
เฮ้ยร้อยร้อยนะร้อยร้อยนี่มึงเล่นได้แน่นอนไม่เชื่อกูเชื่อกูอย่างง่าย easy อะนะ easy
โคตรง่ายเลย
ง่าย มึงไปให้มึงมึงมึงไปให้ตามึงเล่นถึงขนาดนี้
โอ้ยโอ้
ตามนิ้วหักได้เว้ย
ย
ตามนิ้วหักได้เว้ยเชื่อกูไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่เล่นด่านนี้แปลว่ามึงยังไม่เกิดเว้ย นายมึงใช้สมาธิขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี
เชี่ยเอาแล้ว
่
เอาแล้ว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 
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยได้นี่ด่านโคตรง่ายแล้วมึงรู้ไหมการที่มึงต้องอดทนตอนนี้มึงต้องเหลืออีกสามนาทีห้าสิบเก้าวิเว้ย
โหชิบหาย
เล่นอันนิ้วหักเลย
ไม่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 ยังไม่นิ้วหักเว้ยมึงมึงต้องนิ้วหักเหมือนกูกับไอ้ฟาฟิกวันนั้นเว้ยอะไรเปล่า นายนายมึงไหวเว้ยมึงไหวเว้ยคือเชื่อเว้ยกูว่ามึงไหวเว้ย
ก็พาเพื่อนกันมาฆ่าเลยเวท
เวน ไหว ไหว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 
เอาเข้าไปเหี้ยมันรังแกเพื่อนอยู่แล้วมึงอ่ะ
ไม่รังแกเว้ยอันนี้คือการฝึกของไอ้เฮียนายเว้ย
อ๋อ
อันนี้กูมันมันเป็นผลประโยชน์กับมึงโอ้ย เป็นผลประโยชน์กับมึงแล้วก็กูเว้ยนายเชื่อกู การฝึกอย่างหนักเว้ย
ยังไม่จบเลย
นายรู้ไหมเลยสามนาทีไหนเหี้ย นายไหวเห็นไหมมึงมึงก็เริ่มสติ๊กเห็นไหมนายกูบอกมึงเก่งแล้วเว้ย มึงเก่งกว่าเออมึงเก่งกว่าคนที่มึงเพิ่งหัดเล่นเว้ยเพราะมึงเว้ยเพราะมันเป็นมึงเว้ย นาย ไอ้ยิ่งเว้ยแม่งมึงสแปมมั่วเว้ยเมื่อกี้ นายมีทีละอันเดียวเว้ย นายอันนี้ง่ายสุดแล้วนี้ตอนนี้ช็อตช็อตง่ายมากเลย หลังหลังจากนี้นายหลังหลังจากไอ้ตืดตืดเนี่ย นาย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  นาย
อะไรเนี่ย
อ๋อยังยังยัง หลังจากนี้แล้วเพื่อนมาแล้วเว้ยมันจะมาแล้วเว้ย
ไม่พอ
นาย นายไม่มึงยังไม่ตายใช่ไหมเพื่อน
ไม่ เดี๋ยวจะฆ่าตัวตายกัน
เฮ้ยนาย
ไม่จบแล้ว
ในที่สุด
แล้วจบแล้ว
ไอ้ขนาดมึงขนาดมึงเล่นใหม่มึงได้แสนหนึ่งเลยกูได้สี่แสนแล้วเพื่อน
ลุงเฟี้ยวไอ้
จบแล้ว
นายมันมีอีกนายมันยังมีอีกเว้ยเชื่อกู
คนแรกไอ้เหี้ย
เอาหมดแล้ว
ไม่ไม่มีแล้วเว้ยเลย
เลยกี่วิอ่ะเลยกี่วิอ่ะเลยกี่วิอ่ะ
อะไรเนี่ย
สามวิโอเค
เลยกี่วิอ่ะ
แต่ว่า
สามวิมันหมดแล้วหมดแล้ว
ก็เป็นไงกันบ้างครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบฝากกดไลค์กับเอ่อการตายของเพื่อนเราด้วยนะผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วผมมามาแกล้งเพื่อนเล่นๆก็เพื่อนคนนี้น่าจะเล่นกับไทยกับเราอีกนานเลยนะผมแค่ผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย